เราไม่มีประสบการณ์เลย เป็นคุณแม่มือใหม่ด้วย สิ่งแรกที่เราทำได้ก็คือการหาข้อมูลนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองยังไง ต้องทานอะไร อะไรที่เขาว่าดีเราทำหมดตอนนั้นค่ะ
อือฮึ ลูกจะมีผดเราต้องใช้อะไร เราก็หาอะไรที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเฮ้ยเป็นธรรมชาติหรืออะไรพวกนี้เพื่อที่ไม่ให้เขามีปัญหา
คือผิวเด็กอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นผิวแพ้ง่ายอะฮะคือเป็นผิวแบบบอบบางตามธรรมชาติ
ส่วนใหญ่แพ้ง่ายนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติเพื่อที่จะมาดูแลเขาปกป้องเขาอะค่ะ อย่างยี่หวาเนี่ยมีผด มีเม็ด ยุงกัดเยอะมาก แมลงกัด แล้วก็นิดเดียวก็เป็นตุ่มไปหาหมอ
ไปหาหมอหมอให้ยาตัวนู้นมาตัวนี้มาอะไรพวกนี้
ตัวนี้ อ่ะโอเค ยุบยุบเสร็จอ่ะมันอาจจะมีรอยด่างรอยดำ
เออ
เราก็อุ๊ยลูกสาวเนอะก็ไม่อยากให้ขาลาย เราก็จะใช้เลดคิ้วอะค่ะเป็นตัวทา เรามีความรู้สึกเออมันมันจางลงมันจางลงแล้วมันก็หายอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เราก็เอ้ยมันโอเค
เราก็มองว่าโอเคมันมาจากธรรมชาติ ลูกจะไปโดนจะไปแตะ หรือเราจะไปทาจุดไหนเนี่ยมันก็ลดความกังวลเรื่องการเข้าปาก คือเอาจริงๆคิดว่าพ่อแม่ทุกคนพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแหละเออเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
นอกจากตัวเลสคิ้วที่เราใช้ที่เราพกติดตัวไปตลอดนะคะ เราก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแชมพูของเขาอะค่ะเนี่ยค่ะ
เป็น head to toe
เขาจะชอบมาก เวลาเรายี่หวาอาบน้ำกัน เราก็จะบีบตัวเนี้ยค่ะ ใส่ฟองน้ำ
อือฮึ
เขาก็จะมาถูถูก็จะถามเขาหอมไหมคะลูกหอมค่ะ เราก็จะบีบเล่นค่ะนู่นนี่นั่น เราก็ความสุขเออมันปลอดภัยนะ เข้าตาก็อะไรไม่ได้แสบตาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้แสบตาไม่ได้อะไรพวกนี้อือฮึ
พอเสร็จจากตรงนี้เราก็จะมีโลชั่นนะคะที่ทาให้เขา พอทาเนี่ยเราความรู้สึกแบบผิวของน้องอะนะคะ ชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็มีกลิ่น
คือมันจะมีช่วงหนึ่งลูกผิวแห้ง เราก็มองว่าเฮ้ยน้ำมันมันตอบโจทย์ เราก็ใช้น้ำมันลองทาผิวดูซึ่งกลิ่นมันหอมหอมเนยอ่ะจนลูกบอกทาน้ำหอมทาน้ำหอม
เขาจะเรียกว่าทาน้ำหอม
เออเราก็เลยเออโอเคคือก็สบายใจไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่ามันธรรมชาติจริงๆเราก็ปล่อยลูกอยากเล่นอยากทาตรงไหนก็ปล่อยเขาได้อะไรพวกนี้
เพราะว่าทาเสร็จมันก็ซึมมันก็ผิวเรามันไม่ได้เหนอะ
มันไม่ได้เหนอะไม่ได้อะไรพวกนี้เรื่องของ emotion เนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับเด็กเล็กๆนะฮะไปหาข้อมูลมานะฮะว่ากลิ่นมันมีส่วนช่วยในการพัฒนาการของเด็กยังไงกลิ่นเขาไม่ได้รุนแรงกลิ่นเขาหอมอ่อนๆตัวลูกเองก็ชอบขนาดเราเองยังรู้สึกสดชื่นรู้สึกดีเลยนะฮะตัวลูกเองก็ก็คิดว่าน่าจะดีตามงานวิจัยนะฮะสิ่งดีๆของดีๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราก็อยากส่งต่อเพราะว่าเราก็ได้รับต่อมาจากคนอื่นในโลกออนไลน์เรา search ทุกอย่างเราพยายามหาทุกอย่างเพื่อลูกของเราพอมาเจอตัวนี้เราก็ต้องหยุดลองแล้วเรารู้สึกว่ามันดีที่สุดกับลูกเราก็เลยอยากจะแนะนำดีกว่าว่าถ้ามีโอกาสอยากรู้จักหรืออยากลองใช้สิ่งนี้สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกันได้เห็นกัน
เบิร์ดบี